ไข่เขียวดอกงามๆเลยครับ โอ้ย สุดยอด หอมเด้อครับเห็ดหนานี่ จุ่มกำลังผุดขึ้นใหม่เลยครับ ดินกำลังแตกครับ จุ่มหนึงครับงามๆเลย โอ้ยดอกนี้สุดยอดเลยพี่น้อง ดอกเดียวปนอิ่มอีกแล้ว สำฝ่ามือเลยงามๆเลยครับ งามอีกแล้วครับ ช่วงนี้เห็ดหายากนี่ ได้เห็ดไข่ปนใส่กระอีโปมเข้ากันมับเลยครับ
แม่นจ้ะ
ดอกนี้เหลืองงามครับเลยครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูทุกคน วันนี้พาพี่น้องเขาโคเขาป่าอีกแล้วครับ รอปลาอีกเบิ่ง มาสำรวจเบิ่งปลาเห็ดไข่เขียวครับ ว่าเพิ่นสิออกบ่ได้เก็บบ่
ว่าสิมานบ่เนาะ
ฝนบ่ตกทางนี้ ไปครับไปลุ้นไปเลาะปลาน้ำตะเพ็งกระยาดเบิ่งครับ ว่าสิได้พอปนบ่ เลาะ
มามื้อนี้มาค่ำคืนแก้วเด้อจ้ะ
ครับมาเลาะไก่แถวบ้านเฮามันบ่ออก
มันบ่ออกเฮ็ดรวมก็บ่ออก
มาเลาะเบิ่ง ลุ้นนำกันครับ
ไปจ้ะ
ปลาสิมานบ่ ปลาเห็ดไข่เขียว แถวบ้านเฮาก็บ่มีเห็ดให้เก็บแล้วเนาะครับ ย่างเข้าป่าก็หาเลาะขุดขี้โปม รอลุ้นเบิ่งอีกรอบหนึงครับ ช่วงสิ ข้าวสากดับ สิมีออกให้เก็บอีกบ่ เห็ดปวกน้ำแกง บ่มีก็คือสิหมดเลยล่ะครับ ดอกนี้ก็แหว่งไปหน่อยนึงครับ ดอกงามครับเลยครับ ไข่เขียว ใหญ่งามๆเลยครับ เห็ดช่วงเพิ่นบ่โดนฝนนี่สิหอมนะครับ บ่คือเห็ดฝนตกใส่ ดอกยังไงเลยครับ งามเลยดอก ดอกนี้แหว่งครับ แต่ยังแข็งอยู่ครับ จุ่มกำลังผุดขึ้นใหม่เลยครับ ดินกำลังแตกเหิบ บาทหนึ่งครับ จุ่มหนึ่งครับงามๆคือ
ดอกบานเพิ่นจ้ะ แข็งปึ๊กเลยบ่ถืกขน
ดอกนี้กำลังงามเลยครับ
ดอกนี้บริสุทธิ์ผุดพองเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ งามเลยครับ
มีขี้ดินขี้ดอนเลย
งามอีกแล้วครับ ช่วงนี้เห็ดหายากนี่ ได้เห็ดไข่ป่นใส่กับอีโปมเข้ากันมับเลยครับ
แม่นจ้ะ
ทั้งหอมทั้งแซ่บ โปมกับมัน เห็ดไข่ก็หอมครับ มีสองดอกครับ ทั้งตูม ทั้งบาน ทั้งบาน ทั้งตูม ตูมมันครับ ดอกนี้เหลืองงามคักเลยครับ ตองมันยังออกอยู่ครับ ปวกดอกเดียวครับ ดอกนี้แหว่งเหลือครึ่งดอกเลยครับ แต่แข็งเด้อครับ ที่เหลือ ของป่าเพิ่นกิน กำลังงามครับ ต้องดอกใหญ่เลยครับ กำลังแข็งๆ งามๆ เลย
ดอกมางามแต่พี่น้อง
ตรงนี้สามดอกครับ เป็นรูปหัวใจเลยครับ ดอกใหญ่งามๆ เลยครับ ผึ้งตอง ผึ้งหวานครับ หวานหัวหยอง ตองครับ ผึ้งหวานครับ ตุ่มกำลังงามครับ เห็ดหายากกันย่างแน่นะพี่น้อง ผึ้งหวาน
หวานหัวหยองเนาะพี่น้อง
ตุ่มกำลังงามครับ ดอกนี้ว่าแต่เห็ดไข่ขาว ดอกบักใหญ่เลยครับ ข้าวแป้ง อุ้ย ดอกนี้สุดยอดเลยพี่น้อง ดอกเดียวปนอิ่มอีกแล้ว สำฝ่ามือเลย งามเลยครับ ออกสีเหลืองอุ้ยหุย ผึ้งหวานครับ เอาหมดแล้วครับ ช่วงนี้เห็ดหายาก เห็ดได้กินได้เก็บหมด ข้าวแป้งดอกใหญ่ๆครับ ขนาดสิหมดหน้าเห็ดเพิ่นแล้วยังดอกใหญ่อยู่ข้าวแป้ง เบิ่งทีละครับ แต่ละดอกอู้ ปานเห็ดไข่อยู่ทีละขาเพิ่น ข้าวแป้งครับ น้ำหมากครับ ตุ่มไข่เขียวครับ ตองดอกนี้ออกทั้งต้นไม้เลยครับ <laughs> ออกข้างต้นไม้เลย บ่ได้ฮอดขี้ดินเลยครับ แต่เพิ่นก็มีดินในต้นไม้ หวานหัวหยองครับ ข้าวแป้งครับ เห็ดแดงครับ ย่างจนลอยจังสิพ้อแต่ละดอกครับ สองดอกคู่กันเลยครับ แป้งดอกงามๆครับ ทั้งเห็ดดำเห็ดขาวมาออกนำกัน ผึ้งหวานครับ ดอกกำลังงามเลย ข้าวแป้งครับ ข้าวแป้งมันมีสองดอกครับ สองดอกงามๆเลยครับ พี่กับน้องเพิ่น ไข่เขียวดอกงามๆเลยครับ สุดยอด หอมเด้อครับเห็ดหนานี่ บ่ถือฝน แป้งครับ แป้งครับ ดอกงามๆอีกแล้วครับ สุดยอด หมานไข่โพ่นพี่น้อง ผลงานของเรามื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเลาะทางไกลทางอำเภอคำเขื่อนแก้ว ทางยโสเฮาครับ ถือว่าหมานอยู่ แต่เบิ่งทรงเห็ด ห่างเห็ดคือสิสุดครับพี่น้อง
เห็ดเพิ่นพักป่าล่ะจ้า
เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้ว หามันบ่พ้อดอกจูมนะครับ ดอกจูมมันน้อย พ้อแต่ดอกบานกับดอกเฒ่า ถือว่าเห็ดเพิ่นสิสุด เพิ่นสิหมดซ้ำมัน เพิ่นสิถิ่มช่วงแล้วครับ นี่ นอกจากเพิ่นสิออกมาเป็นเห็ดน้ำหมอกพุ่นเด้อครับบัดนี้ คันเห็ดออกเลาะมันต้องเห็นเห็ดจูมครับ ตามเคยหา มันต้องเห็นจูมน้อยมัน ตัวนี้บ่มีเลยครับ มีแต่ดอกบานกับดอกเฒ่า ครับ ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชม ช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกระยานมาตลอดครับ
กลับบ้านแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ว่าเฮาสิไปหาหยังแหน่เนาะ
เห็ดกับ
มาไกลกัน
เห็ดกับเมิดป่าสิไปแล้วล่ะครับพี่น้อง
ได้อยู่
นี่ก็ถือว่าหมานอยู่
ถือว่าหมานอยู่ ขอบคุณทุกการ แต่ย่างเป็นย่าง
ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีแต่ดอกบานใหญ่ๆ แต่ถือว่าหอมเด้อครับ เห็ดฝนบ่ตกนี่ หอม
ตำไปตำป่นใส่อีโปม
ครับ เห็ดหัวปีท้ายปีนี่หอมครับ
จ้ะ